สวัสดีครับ ผมนายตันพิสิทธิ์ ช่วยทอง รหัสนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งแปดสี่ วันนี้ผมจะมาให้คำปรึกษาเกี่ยวกับสถานการณ์ดังกล่าวของนายนกที่ได้มาขอคำปรึกษา แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมมาสรุปเรื่องราวดังกล่าวให้ฟังก่อนครับ เมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายนก บินวน อายุ สี่สิบสาม ปี มีอาชีพรับจ้าง อาศัยอยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสอง หมู่ที่ สาม ตำบลด่านช้าง อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา ได้มาหานายชนะเข่งคดี ที่สำนักงานพร้อมกับนายช้าง มั่นคงอายุ สี่สิบห้า ปี อาศัยอยู่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบแปด หมู่ที่ เก้า ตำบลไม้เมือง อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรี แล้วเล่าให้ฟังว่า ในบ่ายวันที่ หนึ่ง มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นายช้างได้มาหาที่บ้านเพื่อชักชวนตนให้ไปทำงานที่ต่างประเทศ ในตำแหน่งพนักงานขับรถบรรทุก ซึ่งมีรายได้เดือนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท และมีสวัสดิการและที่พัก และค่าล่วงเวลาตามความขยัน แต่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางเพื่อไปทำงานจำนวน สามแสน บาท และตนได้สนใจ แต่ตนมีเงินอยู่เพียง หนึ่งแสน บาท และนายช้างยินดีให้ตนกู้ยืมเงินในการเดินทางนั้นเป็นจำนวนเงิน สองแสน บาท โดยไม่คิดอัตราดอกเบี้ย และไม่กำหนดเวลาในวันคืนเงินด้วย แต่ขอให้นำที่ดินโฉนดเลขที่ สองสองสามสาม ตำบลบัวใหญ่ อำเภอบัวใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา เป็นเนื้อที่ ห้า ไร่ ของตนนั้นไปจดจำนองเพื่อเป็นประกันกู้ในจำนวนเงิน สองแสน บาท นายช้างจะเก็บสัญญากู้ยืมและโฉนดที่ดินไว้ เมื่อไปทำงานมีเงินมีทองค่อยนำมาคืน ซึ่งตนก็เห็นว่านายช้างเป็นคนที่มีจิตใจดี ช่วยเหลือคนด้อยโอกาส จึงต้องการทำตามข้อเสนอของนายช้าง โดยทำสัญญากู้ยืมเงิน และถือได้ว่าได้รับเงิน สองแสน บาทนั้นแล้ว โดยมีนายแสงเจิดจ้า นางสาวสดใส ยิ้มสวยเป็นพยาน และต่อมานั้นหลังจากที่ได้ตกลงทำสัญญากู้ยืมเงิน จดทะเบียนจำนองที่ดิน และมอบเงิน หนึ่งแสน บาท ให้แก่นายช้าง ตนก็เฝ้ารอให้นายช้างจัดส่งตนไปทำงานที่ต่างประเทศ แต่ก็ไม่ได้รับการติดต่อจากนายช้างอีกเลย เมื่อติดต่อโทรศัพท์ไปหานายช้างก็ปัดผ่อนเรื่อยมา โดยเมื่อวันที่ ห้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เดินทางไปตามหานายช้างที่บ้านวัดราชบุรี แต่ไม่พบผู้ใด และได้สอบถามคนข้างบ้านเขาบอกว่าได้ย้ายออกจากบ้านหลังนี้ไปหลายเดือนแล้ว ตนจึงได้รู้ว่าถูกหลอกให้เป็นหนี้เอาเงินและที่ดิน และได้มาขอคำปรึกษา และจากกรณีดังกล่าวนะครับ คดีนี้เป็นคดีแพ่งที่เกี่ยวกับการสัญญากู้ยืมเงิน การผิดสัญญา และการเรียกคืนเงิน ซึ่งกฎหมายกำหนดให้โจทก์มีสิทธิเลือกฟ้องคดีได้ในเขตศาลได้สองแห่งตามหลักเกณฑ์ในในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง ตามมาตรา สี่ คือศาลที่จำเลยมีภูมิลำเนาในเขตศาล หรือศาลที่มูลคดีเกิดขึ้นในเขตศาล และมาตรา สี่ทวิ คือศาลที่อสังหาริมทรัพย์นั้นตั้งอยู่ในเขตศาล ในกรณีเงิน หนึ่งแสน บาทนะครับ สามารถเสนอคำฟ้องได้ในเขตศาลราชบุรี ซึ่งจำเลยมีภูมิลำเนาในเขตศาล และศาลจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นสถานที่ที่มูลคดีเกิดในเขตศาลนครราชสีมา นายนกจึงสามารถยื่นคำฟ้องต่อศาลใดศาลหนึ่ง ดังกล่าวก็ได้ตามมาตรา ห้า แห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง และในกรณีการจำนองที่ดินนะครับ สามารถเสนอคำฟ้องได้ที่อสังหาริมทรัพย์นั้นตั้งอยู่ คือศาลจังหวัดนครราชสีมาครับ และนายนกสามารถฟ้องเกี่ยวกับกฎหมายอาญาตามมาตรา สามห้าสอง สามารถฟ้องได้ว่าจำเลยได้รับเงินจำนวน สามแสน บาทจากโจทก์ในฐานะตัวแทนเพื่อทำกิจการ แต่กลับบิดเบียนเอาทรัพย์นั้นไปเป็นของตนโดยทุจริต และสามารถที่จะยื่นฟ้องเพื่อเรียกเงินจำนวน หนึ่งแสน บาท และขอให้ศาลมีคำสั่งไถ่ถอนการจำนองที่ดิน และสามารถขอให้ศาลมีคำสั่งให้คืนโฉนดที่ดินได้อีกด้วย จากการฟ้องนั้นหากชนะคดี นายนกจะได้รับคืนเงินจำนวน สามแสน บาท และได้รับการไถ่ถอนจำนองที่ดินของตน และช่วยให้ตนมีภูมิคุ้มกันเพื่อป้องกันไม่ให้ตนเองตกเป็นเหยื่อในครั้งต่อไป แต่หากว่าคดีนั้นแพ้ จำเลยมีสิทธิฟ้องโจทก์กลับฐานฟ้องเท็จ ซึ่งทำให้โจทก์กลับกลายมาเป็นจำเลยในคดีอาญา และจำเลยอาจจะเสียเงิน สามแสน บาท และในการจำนองที่ดินนั้นให้แก่ฝ่ายจำเลยอีกด้วย ดังนี้การให้คำปรึกษาดังกล่าวในสถานการณ์ของนายนกก็จบไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ